ครับ อาหาร ของคนที่มีอายุมากนะครับมาก็ ก็เว้นไอ้เนื้อสัตว์ไปนะครับเนื้อสัตว์ใหญ่เอามาเปลี่ยนมาเป็นปลาเนี่ยนะครับเห็นไหมอันเนี้ยปลาสวายนะครับ <laughs> เนี่ยเนี่ย สุดยอดแห่งอัน ปลาน้ำจืดแล้วนะครับปลาน้ำจืดที่มันมีโอเมก้าสามเยอะที่สุดนะครับเห็นไหม ก็คือปลาสวายเนี่ยแหละครับเห็นไหม วันนี้ซื้อปลาสวายมา อ่ากิโลหนึ่งกิโลละหกสิบห้าบาทนะครับเห็นไหม เราก็เอามาเอามานึ่งนะครับ เอามานึ่งวิธีการแล้วก็ใส่จานอย่างนี้เลยเห็นไหม แล้วเราเอาหาอะไรปิดนะครับ หาอะไรปิดเอาฝาอะไรปิดก็ได้นะฝา ครอบอะไรปิดก็ได้นะเนี่ยผมเองได้ใช้ได้ไอ้อันนี้นะครับเห็นไหม ใช้กระดาษฟอยล์หุ้มนะครับอ่าเห็นไหมอ่าแล้วก็ นึ่งประมาณสี่สิบห้านาทีนะก็เราก็ออกมาแล้วก็เอาแกะนะครับ อ่าเมื่อนึ่งเสร็จแล้วก็เอาแกะ แกะเอาแต่เนื้อมันนะครับ แกะเอาแต่เนื้อแล้วเอากระดูกมันก็เอาทิ้งไปให้แมวนะเห็นไหม ทิ้งไปให้แมวให้หมาสุดแล้วแต่นะครับเห็นไหม ก็ เราเอาแต่เนื้อนะครับ เนื้อเนื้อนะเห็นไหม ก็พยายามไปซื้อไอ้ปลาสวายที่มันตัวใหญ่ๆหน่อยนะครับเออมันจะ กระดูกมันจะน้อยนะครับเห็นไหมครับมา ก็ เมื่อหลังหลังแกะ อ่าเรานึ่งสี่สิบห้านาทีแล้วก็แกะเนื้อนะครับเอาใส่ เอาใส่ภาชนะอันที่มันพอพอ อยู่ได้นะครับเราก็ไปไว้ในตู้เย็นนะครับเห็นไหมเก็บมาไว้ตู้เย็นนะครับทีนั้นเราก็มาแบ่งกิน ทีละนิดละนิดละนิดแล้วก็ตามที่เราจะกินนะทุกทุกวันนะครับอ่าครับ อันนี้มันจะมีประโยชน์นะครับอันโอเมก้าสามนี่จะไปบำรุงสมองนะครับเห็นไหม มันทดแทนไอ้ไอ้ไอ้ ที่เราจะไปอันหาโอเมก้าสามจากไอ้ปลาทะเลนะครับเห็นไหมปลามันแพงแล้วไอ้ปลาทูน่าปลา อ่าอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดอ่ะโอ้ มันมันแพงไอ้ปลาพวกนั้นเอาเนี่ยเนี่ยถูกครับกิโลหกสิบห้าบาทโอ้โหเนี่ยใครไม่รู้เห็นไหม อ่า ส่วนใหญ่แล้วท่านชาวบ้านเขาเอาไปแกงนะครับ แกงส้มเห็นไหม แกงส้มใส่อันมะนาวใส่อันอะไรพวกนั้นนะไหมอันนี้แกงส้มก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะครับเห็นไหม แต่แบบนั้นมันกินได้ไม่นานครับอ่าแต่ถ้าเราไว้ใช้วิธีนึ่งเนี่ยนึ่งนึ่งแล้วแกะเอา แกะเอาเอาแต่เนื้อมันนะครับเอาใส่ในไอ้ไอ้ไอ้ภาชนะใหญ่ๆหน่อยนะไอ้ไอ้ถ้วยใหญ่ๆหน่อย แล้วเอาไปเก็บมันไว้ตู้เย็นนะครับแล้วก็ที่นี่ก็แบ่งออกมาแล้วครับ แบ่งกินมาวันละนิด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 มันก็ได้หลายวันเห็นไหมครับอ่าถ้าหมดเราก็ไปซื้อมาใหม่แล้วก็เห็นไหม ก็เว้นไอ้ไอ้เนื้อหมูเนื้อควายเนื้อไก่ไปนะครับอ่าเอาเอาเอาเฉพาะปลานี่ก็พอนะครับ ปลาที่ดีที่สุดก็คือปลาสวายนะครับอ่าแล้วก็ถูกถูกด้วยนะครับ <laughs> ท่านลองไปทำทำดูนะครับ